ครับก็จะตามมาเรื่อยๆนะครับผม เหลือแค่เครื่องเท่านั้นเลยนะครับที่ยังไม่เสร็จ ก็อะไรนิดๆหน่อยแต่ชุดสีมันก็มีแตกบ้าง หรือใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะ ส่งชุดสีมาให้ใส่อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนท่อนะเอาท่อหนูใส่ดูนะครับ ว่าเป็นไงครับ แป๊บนึงครับ กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับวันนี้ นะผมจะมาประกอบชุดสีเรียบร้อยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นะครับหลังจากรถเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองดูกับการที่ใส่บังลมหน้าก่อนว่าเป็นไงนะครับ ใส่บังลมหน้าก่อนคลิปนี้ ก็ก่อนดูครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับอาจจะยินเสียงผู้เสียงเพลงเสียงอะไรบ้างก็ขอไปนะครับ ปีใหม่ แต่คลิปนี้นะจะลงปีหน้านะครับ เพราะวันนี้ก็สามสิบเอ็ดแล้ว นะครับ นี่นะครับ ก็ดูไปเลยครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปขับก็จะตามมาเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวแค่เครื่องเท่านั้นเลยนะครับที่ยังไม่เสร็จ ก็อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับที่ยังไม่ได้ใส่ แต่ถ้าเอาไปขับก็ขับได้แล้วนะครับ แต่ไม่มีพักเท้า มีอยู่นะครับแต่ไม่ได้ใส่ นะครับ อะไรเบาไง ก็จะมาใส่สีเป็นสีน้ำเงินนะ ก็มีอันเดียวนี่แหละ เราจะมาดูทรงนะครับว่าจะเป็นยังไง เปลี่ยนท่อนะ อันนี้ใส่ท่อ ร้อยยี่สิบห้า ใส่ท่อร้อยยี่สิบห้ามันทรงมันต่ำเกินนะมันต้องประมาณ ท่อร้อยสิบนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนท่อนะครับเอาท่อหนูใส่ดูนะครับ ว่าเป็นไงครับ แป๊บนึงครับ นี่นะครับตอนที่ ใส่แค่ชุดสีด้านหน้า นะครับเดี๋ยวถ่ายอ้อมเดี๋ยวเอาท่อมาใส่ดูครับท่อหนู เป็นท่อทรงกลวยนะครับ ร้อนจัด ปีใหม่ไรรอขนาดนี้ นี่นะครับผม อันนี้เป็นคลิปใส่ชุดสีนะ อ่ะฮะ วันนี้รอท่อมาใส่ เดี๋ยวจะรอท่อหนูมาใส่นะครับ ว่าทรงจะเป็นไง อันนี้แดดมันส่องมากเกินไปนะครับ อาจจะ ดู สะท้อนสะท้อนจังหน่อย ตอนนี้ก็ยังไม่ล้างเลย นี่ครับ ยังไม่ยึด ต้องยึดด้วย มันดูต่ำเกินไป หรือหน้ามันดูสูงเกินไป ลองดูเองนะครับ ถ้าใส่ท่อก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใส่ท่อหนูไป แต่ตอนนี้ยังไม่มีบางโคนนะครับ กับไฟท้าย ก็ชุดสีหลัง ใส่ชุดสีหลังเลย ใส่แต่ท้ายนี้ก็พอ แล้วก็จะใส่ชุดสีต่อนะ นี่ครับ มีติ๊กเกอร์เป็น จะเป็นติ๊กเกอร์ของร้อยสิบนะครับ ตัวร้อยสิบ ไม่ใช่เวฟร้อยสิบไอเด้อ เวฟร้อยสิบเฉยๆ อันนี้จะเป็น ใส่ชุดสีนะครับ ด้านหลัง อ่ะเดี๋ยวมาถ่ายทางนี้บ้าง นี่ ตัวก็จะโด่งเลย ตัวโด่ง ถ่ายได้เลย ก็เสร็จแล้วเนาะ ทำอะไรก็ได้ สุดท้ายนะครับ มันลอย มันลอย ไม่ได้คันน็อต คิดเลย นี่เนี่ยข้างหน้า เบาะอาจจะดูแบบไม่บางอะไรนะ เพราะไม่ได้ปัดขอบ แต่เดี๋ยวปัดขอบทีหลังนะครับ เรื่อยๆเลย ชิวๆคลิปนี้ ดูเอานะครับ เรื่อยๆ แต่ไม่มีบังโคลนไฟท้ายนะครับ ไม่งั้นจะใส่ได้ครบชุด แต่ชุดสีมันก็มีแตกบ้าง หรือใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะ ส่งชุดสีมาให้ใส่อะไรเงี้ย ยังไม่เคยมีสปอนเซอร์เลย ใครอยากเป็นเอ่อสปอนเซอร์คนแรกก็ติดต่อได้ครับ อะไรอะไรก็ได้ ผมจะใส่ดู นี่ครับ เบาะไม่คือว่ะ เบาะอาจจะดูใหญ่ๆนะครับ ดู เดี๋ยวถ่ายช้าๆดูนะครับ โอเคครับคลิปนี้ เนี่ยมีอะไรมากแค่มาใส่ชุดสีดูนะครับ คลิปรีวิวเดี๋ยวอีกทีดีกว่านะครับผม เพราะว่า อะไรมันเยอะ ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ก็ราคาก็เคยพูดไปตามคลิปนู้นนะครับที่บอกว่า คันนี้ปั้นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมา คลิปหน้าจะมาอีกนะครับ เขาบอกว่าอะไรแต่เดี๋ยวจะน่าจะเป็นคลิปขับก่อนนะครับ ถ้าพี่แกเอากล้อง GoPro มาให้ใช้ก่อนนะก็น่าได้ถ่ายไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มี ต้องยืมนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้ ก็จะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับมีแค่นี้ครับบายจ้า
N Y Factory.
Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night, and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside, blue his house.